สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวฟาร์ม คือชื่อฟาร์มเนี่ยนะ เราก็พยายามอ่านว่าเราอ่านผิดหรือเปล่า พิเรนฟาร์ม <laughs> เราก็ถามเขาว่า เฮ้ย เราอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยพิเรนฟาร์ม เขาบอกว่าถูกแล้ว เขาบอกว่าชื่อนี้แหละพิเรนฟาร์ม มาดูค่ะว่าพิเรนฟาร์มเนี่ยเขาทำอะไร <laughs> อันนี้มีสตรอเบอรี่กำลังเพาะ อุ๊ย ผัก ผักอะไรต้นใหญ่จุง อ่ะ มีม่าน ขอผ่านม่าน มาดูนะคะว่าฟาร์มเขาอะทำอะไร
คันนะลูก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย เข้ามาสตรอเบอรี่ต้นใหญ่
กิโลละร้อยครับ
ต้นมันกี่ลูกเนี่ย
เอา กลางลูกยาวกลางลูกหกลูกมันแดง
เห็นในเน็ตถ้าต้นหนึ่งลูกสองลูก
ใช่
ในเน็ตอ่ะ
ต้นอะไรคะเพื่อนๆ
โอ้รู้เลยเนี่ยบอกไม่หมดขายของ
อุ้ย
สองลูกลูกสองลูกอันนี้ลองเอาไว้
อุ้ย
หกลูกมันก็อยู่ได้
ขออนุญาตถ่ายนะ
เต็มที่เลย
ถึงก็อยู่ได้อยู่เนาะ
เต็มที่เลย
นานนานให้ก่อนจะลูก
เมื่อกี้หนูอ่านป้ายแล้วว่าหนูอ่านถูกหรือเปล่าพี่เลนฟาร์ม
อะไรครับ
นานมากกว่าจะเก็บได้
อ่านถูก
ก็หลังจากผสมเกสรประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ
เจอแล้ว น้องเอื้อรู้จักไหมว่าต้นอะไรลูก อย่าไปจับของเขานะคะ
ใบมันคันนะลูกไปโดนนะใบมันคัน
เออ แม่กลัวของเขาจะเสียหายลูก <laughs> อุ้ย
เอาเอาไปส่งหรือมีตลาดมารับเนี่ย
มีคนจองครับผมขาย
ลูก ลูกมันก็เยอะอยู่นะ
อ๋อ
อันนี้คือขายเป็นกิโลใช่ไหม
ใช่ใช่
กิโลละกี่บาทคะ
กิโลละร้อย
กิโลละหนึ่งร้อยบาท อุ้ย ถือว่าโอเคนะกิโลละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
พอลูกครบแล้วตัดยอดเหรอ
จับตัดตอนไหนเขาก็ตัด
เพราะว่าเวลาเราไปซื้อตามห้างเนี่ยแพงนะ ลูกหนึ่งเนี่ย
เอาใบไว้เยอะก็
สามร้อย
เหลือปุ๋ย
น้องอบตกลงรู้จักหรือยังว่าลูกอะไรลูก
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงในน้ำเหรอ
ครับน้ำครับ
ไม่รู้จักเอ้ย น้องเอื้อรู้จักไหมคะว่าลูกอะไร
ใช้น้ำ
ฮะ
เลี้ยง
เยอะ
ไม่รู้จัก
ปุ๋ยเหรอ
ปุ๋ยกับน้ำ
ลูกเหมือนแตงโมเนาะ เอ้ย เพื่อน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 
ต่างดินเลยมั้งเนี่ย
อันนี้เป็นครับ
เพื่อนเพื่อนรู้จักไหมคะ เพื่อนเพื่อนน่าจะต้องรู้จักแน่ๆเลย ว้าย สับปะรดอะไรเป็นแบบนี้ หูลวดลายแบบ
นี่ได้
สวย อันนี้ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะ
เป็นเวลา
ที่มาเห็น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเจ้าของ เจ้าของพิเรนฟาร์มกันค่ะ
มัน
ใช่ เก่งมากเมลอนลูก
ห้าสิบนาทีน้ำจะมาทีนึงปื๊ดแล้วก็อีกแล้วอีกสิบนาทีมาที
อ๋อ ทำเวลาไว้
เลี้ยงเหมือนพวกอะไรไฮโดรโปนิกอะไรเงี้ย
เขาระบบไฮโดรเขาจะใช้น้ำแช่แต่ผมไม่แช่
มาดูเขาทำ อันนี้เจ้าของฟาร์ม
เพราะถ้าแช่มันจะสะสมพวกปุ๋ยพวกอะไรไปเยอะ
เนี่ยน้ำขึ้นลง
นี่แต่ไทยรากเต็มเลย
แห้งเลย
แห้งเลย
อืม
อืม
เนี่ยอืม
อุ้ยรากแบบ
แต่รากเยอะมากมากเลย
ใช่
ทำไม่ยากแต่ดูแลยาก
ใช่ทำไม่ยากดูแลยาก
ต้นทุนเท่าไหร่พี่ถามหน่อย
<laughs> อุ้ยทำไม่ยากแต่ดูแลยาก
ของผมมัน เพื่อนมันไปซื้อโรงเรือนเก่ามาแล้วก็มาทำ
อืม
อืม
อืม อันนี้
แต่ที่สนใจจะทำเหรอ
ให้ยัง
ถ้าทำต้องขายเองครับถ้าส่งเขาเจ๊ก
อืมทำเองขายเองอันนี้ก็คือทำเองขายเองเหมือนกันใช่ไหม
รถติดเลย ใช่ทำเองขายเองถ้าเราทำแบบนี้เราต้องทำเองขายเองถ้า
แล้วลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว
อืม
เขามารับโลก็สี่สิบบาทห้าสิบบาทเจ๊งคาที่เลย
โอ้ไม่ไหวเลย
อ๋อ อูทำแบบมัน ใช้งบประมาณในการทำพอสมควรอยู่นะเนี่ย
สนใจอยู่แต่แต่ไม่ได้ทำ เพราะแค่เลี้ยงไส้เดือนก็แย่
ต้องใจรักจริงๆนะเนี่ย
ครับเลี้ยงไส้เดือนก็ดีน้องผมก็ทำอยู่ที่
ค่ะอ่ะเดี๋ยว
ปราจีน
เดี๋ยวพาเพื่อนๆ
อ๋อพี่พี่
ไส้เดือน
ชมลูกเมลอนของพี่เขานะคะ
จะทำอยู่
แต่วันนี้คือมายังไม่ได้กินใช่ไหมยังไม่มีอุ๊ย
ไม่ได้กิน ไม่มี
ไม่ได้มีอะไร
เสียดาย แล้วเราจะมาได้ช่วงไหนถึงจะได้กินคะเนี่ย
วันที่สิบไปแล้วสิบปีหน้า
หลังวันที่สิบมกรา
หลังที่สิบเออ
เดี๋ยวเรามากันใหม่
ก็อยู่ที่ที่ที่การรับแดดปุ๋ย หลายๆอย่างรวมกัน
มาดูมาดูเขาทำเมลอนกันค่ะ ต้นหนึ่งมีสี่ห้าลูก กี่กี่เดือนได้กินคะเนี่ย
ก็ถ้าเริ่มต้นก็ประมาณสองเดือนครึ่ง
อืมสอง
ตั้งแต่เริ่มเริ่มเล็กๆเลยนะเพาะเม็ดมาสองเดือนครึ่ง
สอง
แต่ความสวยน่าจะอยู่ถนนใหญ่
อ๋อ สองเดือนครึ่งก็ไม่นานเนาะ
นะฮะ
ความสวย ถ้าอยู่ถนนใหญ่ ปล่อยคนเข้ามาดู
ปกติไม่มีใครให้เข้านะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหมเคยเคยไปเที่ยวสวนเมลอนไหม
ใช่
ปกติเขาไม่ให้เข้านะ
เนี่ยพักคือเพิ่งครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็นน่ะ
เจ้าของสวนเขาไม่ให้เข้าเลยนะมาเรื่องจริงนะนอกจากวันเก็บเกี่ยวแล้วถึงจะให้เข้า
เหรอ
อ่า
อืม
ทำไมเพราะอะไร
ผมกลัวพวกไปไปเที่ยวสวนพวกองุ่นพวกอะไรมาแล้วมาพวกเพี้ยพวกอะไรเข้ามาอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่กลัว
กลัวกลัวติด อ๋อ
ใครมาก็อยากมาพวกไอ้โป้งติ๋วมาแล้วก็เข้ามา
อืม
เห็นโอมาอยู่
เพราะปกปกติในสวนเขาจะไม่ให้เข้าหรอก
แต่ยิ่งก็ดีนะไม่มีมาลงแมลงใบไม่มี
แมลงไม่กลัวกลัวแต่พวกเพี้ยเพี้ยก็มีพวกเพี้ยแป้ง
ต้นต้นสวยเนาะ หนูก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
เพี้ย ลาแป้งลาแป้งลาแป้งเป็นลาพวกเชื้อรา
อ๋อแล้วใช้ใช้ยาตัวไหนที่เป็นสีแดง
ผมใช้ชีวพันธุ์
อุ้ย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 
เป็นชีวพันธุ์ฉีด
อ่ะเดี๋ยวพาชมเมลอน
ถ้าถ้าต้นเล็กๆเนี่ยผมจะเอาเคมีคุมไว้ก่อน ตรงนี้นะยังไม่ติดลูกพอติดลูกเสร็จปุ๊บผมเปลี่ยนเป็นชีวพันธุ์เลย เพราะให้เคมีหมดอายุไปไง เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถามว่าถ้าถ้าไม่รู้นะที่อื่นก็อาจจะถ้าเกิดเกิดพวกเอาเคมีฉีด
เก็บรุ่นหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่ลูกคะรอบละกี่ลูกคะ
สาม
มันก็ขึ้นอยู่กับต้นว่าเราเราปลูกกี่ต้นกี่แปลงอะไรประมาณนี้
อืม
สองสองลูกโลได้ไหมฮะถ้าถ้าไซส์เนี่ย
อุ้ย
ลูกลูก
ไซส์ลูกโลได้ไหม
ลูกก็โลกว่าแล้วนะหนูว่า
ได้ครับได้ครับลูกเป็นโลครับโลกว่า
อืม
โลสี่โลสองโลสองถึงโลหก
ก็โลขึ้น
โอ้ดี
ต้นใหญ่อยู่นะเนี่ย
เคยซื้อที โลขึ้นใช่ไหม
แต่ทีนี้จะมีเนื้อเนื้อเขียวกับ
เมลอนนี่เนื้อจะหวานกรอบอร่อยกว่าแคนตาลูปเยอะ
เนื้อส้มผมจะเน้นแค่เนื้อส้มเพราะว่าคนชอบกินเนื้อส้มเยอะ
ราคาค่อนข้างแพงอยู่แต่อันเนี้ย
หมด เนื้อเขียวก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ที่ฟาร์มเขาขายกิโลละร้อย
ก็ยังทดลองสายพันธุ์อยู่ยังไม่ครบ
ถือว่าขายถูกนะเนี่ย
แต่ผมไม่ครบหรอก
กิโลละร้อยอ่ะ
น่าจะเลิกครับ น่าจะได้สายพันธุ์แล้ว ไม่เป็นไรครับเดินเข้าเดินออกเต็มที่เลยผมไม่หวง ถ้าไปสวนอื่นเขาไม่เข้าหรอกพี่เขาไม่เข้าบอกเลยไม่ให้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนของพี่เดี่ยวเขาทำ ทำเมลอนจำหน่าย ก็เลยวันนี้ก็เลยมาดู มีโอกาสได้มาดู เพราะว่าถ้าเราไปที่อื่นเนี่ย ที่อื่นเขาก็จะไม่ให้เข้าเนาะ <laughs> สองแสบหายไปไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่
ต้นหนึ่งก็ประมาณห้าลูกได้เลยนะเนี่ย บางต้นก็ห้าลูก บางต้นก็สามลูกสี่ลูก บางต้นก็ห้าลูก
อะไรครับลูกครับ
เขาบอกว่าใบเมลอนเนี่ย มันจะคันมาก
ไม่เป็นไรชมไม่เป็นไรมันจะคันถังไม่กลัวกลัวคัน
อืม <laughs>
มันตัวนี้ก็อยู่ประมาณโลสี่โลหก
ต้นนี้อยู่อยู่ได้นานไหมหรือว่าต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนครับพอเราตัดปุ๊บเราก็โละเลย
ที่ผ่านตรงนี้ค่ะตัวกอง
ตัวนี้เป็นถังเฉยถังหน่วงเวลา
เสียดายนะ มาแล้วมารอบนี้ยังไม่ได้กิน
ปั๊มมันจะปั๊มน้ำขึ้นมาถังนี้แล้วถังนี้
ต้องมาหลังวันที่สิบมกรา
อ๋อ
มันถึง มันถึงจะแก่
สิบนาทีจ่ายครั้ง
อยู่เฉยๆลูกอย่าเดินมาก
ตอนเนี้ยลูกมันยังไม่แก่ยังกินไม่ได้ ก็เลยมารอบนี้ยังไม่ได้กิน
วันที่สิบมกรา
เออใช่หลังวันที่สิบมกรามันถึงจะแบบได้เวลาเก็บ ได้เวลาเก็บลูกเมลอน
เดินดูก่อน ดูหาดิ
ตอนนี้เราก็มาดู
แต่ถ้าจะมาถ่ายรูปแต่มาช่วงเนี้ยใบมันจะสวยไงพอหลังจากนี้อีกห้าวันใบมันจะเริ่มโทรมแล้ว
อืม
อ๋อ
อ๋อ
จะเหลืองหมดเลยฮะ
มันก็ไม่ไม่เหลืองครับมันมันจะค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งไป
อืม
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 ใบเหมือนแบบ
ตรงนี้ตรงนี้ลูกใหญ่อยู่
มัน ดึงสารอาหารให้ลูก
เออ ก็คือใกล้เก็บได้นะ
ใช่ใบมันจะไม่ค่อยสวย
ค่ะ
ที่เห็นมีเหลืองเหลืองตรงนู้นที่อะไรนะ
ต้องต้องขอบคุณพี่เลนฟาร์ม <laughs> ให้เราเข้ามาชม
ตรงนู้นเป็นชาแมครับ
เมลอนของเขา
เป็นเมลอนเกาหลีไม่รู้มันเป็นไงเหมือนกันเพราะเพิ่งจะลองปลูกครั้งแรก
อ่ะชื่อมันดีอยู่นี่ไม่ได้เหรอเนี่ย
สุดยอดแล้วธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่จำเนาะ
ธรรมดาโลกไม่จำเชื่อผม
เออ
<laughs>
ธรรมดาโลกไม่จำ
ธรรมดาโลกไม่จำ เราก็ยืนสะกด เอ๊ะ ใช่ไหมนะ เราอ่านถูกหรือเปล่านะ
ธรรมดาโลกไม่จำแล้วมากคุณไปดูไม่มีใครให้เข้านะไปดูได้เลยนอกจากที่ว่าเขา ตัดช้าง ของสำคัญ ก็แตกลูกน้อย แต่อันนู้นผมเพิ่งลงไปไงก็เลยยังไม่ไม่ค่อย
อันนี้กำลังทำรุ่นต่อไป
ชาเม
อันนี้เมลอนเกาหลีนะคะเพื่อนๆ
ไหนเมลอนเกาหลี
คล้ายๆคล้ายๆแตงแตงไทย
อ่ะเอาอะไรเข้ามาเล่นนะ
บ้านเราแต่ว่าสีแบบสีสวย เมลอนเกาหลีลูกไม่กลม
เอามาทำไม
ตีตีตีตึ๊บ
ลูกยาวๆ
เจออันเดียว อยู่บนโต๊ะ
อะไรน้องโอบ น้องโอบไปซนอะไร ซนไม่ได้นะลูก เมลอนเกาหลีนี่ขายยังไงคะ เป็น
ยังไม่ได้ขายทำลองทำกินทำอะไรรู้เฉย
อ๋อ แล้วแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะกินได้คะเนี่ยกี่นาน
อันนี้ก็อีกห้าหกวันแล้วมั้งจะพอๆกับที่นู้นใกล้ๆกันแล้วเรา
อ๋อใกล้แล้ว อุ้ยเดี๋ยวเรา
ลูกมันเหลืองอยู่
เราต้องมา เราต้อง เราต้องมาชิมเมลอนเกาหลีแล้วแหละ
ลอง
เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบนึง <laughs>
เจ้ามามันงอง ก็คง ไม่เข้าใจ
อันนี้สตรอเบอรี่ นี่น้องโอบ สตรอเบอรี่
ไหนสตรอเบอรี่มีลูกไหม
ออกดอก ยังไม่มีลูกกำลังออกดอกเอ้ยนี่
เฮ้ยนี่ จิก
เขากำลังทำ
ลูกไม่เห็นใหญ่เลย
สตรอเบอรี่
โอ้ยมีเดียวนะ
ดูดูดูได้แต่ว่าห้ามจับของเขานะ
อุ
ดูนะ พามาดูเมลอนเกาหลี
้ยตาตอเบอรี่ เอ๊ะไหน อุ้ย ตรงนี้มีตอไหมตอเบอรี่
มันจะอยู่ได้แต่อย่างนี้ใช่ไหมพวกเมลอน
เดเบอร์
อยู่ได้แต่ที่ข้างนอกที่มันอยู่ไม่ได้
เขาทำแบบ
ปลูกได้ครับแต่ต้องฉีดยาเยอะ
ทำแบบในโรงในโรงเรือนอย่างดี
พวกพวกเพลี้ยพวก แมงพวกอะไรเงี้ยสารพัด
เนี่ยนะ
ตอเบอรี่
นะครับ
เพราะว่า
เนี่ยเนี่ย
แต่ถ้าอยู่ในโรงเรือนเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องแมงเรื่องอะไรเราได้เยอะเรื่อง
อืม กันแมลง
ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีฆ่ามัน
กันแมลงกันนะ
ตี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 
ส้มส้มส้ม
เจ็บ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 
ดูสตรอเบอรี่
พับพับ พับ
แต่ทีนี้มันเว้ยเขาบอกเออมันลองเพิ่มบอกลองปลูกดูพี่มันน่ารักดีลูกเหลืองๆอะไรเงี้ยก็เลยลองมาปลูกดู แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นไง